กุณฑาลินี มาจากคำในภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่าขดเป็นวง กุณฑาลินีเขาเป็นพลังงานที่ติดตัวเรามาตั้งแต่แรกเกิด เขาเป็นพลังงานจักรวาลที่ผ่านเข้ามาทางกลางกระหม่อมของเรา พลังจักรวาลนี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละศาสตร์ บางก็เรียกพลังจักรวาล พลังอันศักดิ์สิทธิ์ พลังวัฏจักร ไฟศักดิ์สิทธิ์ ประกาศสิทธิ์แห่งไฟ พลังมหัศจรรย์ พลังจิตใต้สำนึก พลังพระเจ้า พลังมหาปัญญา พลังงานต้นกำเนิด พลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งนี่ก็คือพลังกุณฑาลินี พลังที่มีอยู่ในกายละเอียดของมนุษย์ทุกคน นอนขดนิ่ง หลับไหลอยู่ใต้สุดของกระดูกสันหลังของพวกเรา และพลังงานนี้กำลังรอคอยการปลุกให้ตื่นขึ้นมา คนในยุคโบราณกล่าวว่า มีเส้นกระแสประสาทอยู่สองเส้นในกระดูกสันหลังของเรา ซึ่งในศาสตร์โยคะเรียกสิ่งนี้ว่าช่องพลังงาน ปิงคลานาดีซึ่งอยู่ฝั่งขวา อีทนาดีอยู่ทางฝั่งซ้าย พันกันเป็นเกลียวคู่อยู่ในโพรงท่อของกระดูกสันหลัง ถ้าหากช่องพลังทั้งสองฝั่งสมดุล จะทำให้เส้นชูชุมนานาดี ซึ่งคือพลังช่องตรงกลางนั้น สมดุลและสมบูรณ์ ช่องตรงกลางนี้ก็คือช่องทางเดินของพลังกุณฑาลินี และเป็นทางสายกลางแห่งการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ กายละเอียดของเราประกอบด้วยระบบจักระ ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังงาน หรือศูนย์รวมประสาท ตามจุดต่างๆในร่างกายที่เรียกว่า nerve plexus ที่มีมาแต่กำเนิด โดยแต่ละจุดจะมีจักระวางอยู่ ในศาสตร์โบราณ มนุษย์เป็นทวิชชา คือมีการเกิดสองครั้ง เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ อย่างเช่นต้นไม้ ซึ่งเกิดจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ และวิวัฒนาการเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ที่ให้คุณค่าและประโยชน์ต่อโลกมากมาย หรือไก่ก็มีการเกิดสองครั้ง แรกเริ่มเป็นไข่ ต่อมาวิวัฒนาการเป็นไก่ มนุษย์ก็เช่นกัน เมื่อพลังกุณฑาลินีถูกปลุกให้ตื่นขึ้น จนกระทั่งทะลุกระหม่อมของเราได้ นั่นคือการเกิดครั้งที่สอง เปรียบเทียบได้กับการปลุกพลังกุณฑาลินีให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล เพื่อช่วยให้เราได้เติบโตทางจิตวิญญาณ และกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พลังกุณฑาลินีจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นได้ด้วยการทำสมาธิและฝึกฝนปฏิบัติทางด้านจิตวิญญาณ เมื่อพลังนี้ตื่นขึ้น พลังนี้จะวิ่งขึ้นไปด้านบนตามแนวกระดูกสันหลัง และเมื่อเขาขึ้นไปสู่จักระใดได้ ก็จะทำให้เกิดความสมดุลที่จักระนั้น และอาจเกิดประสบการณ์บางอย่างในรูปแบบและระดับที่ต่างกัน ซึ่งต้องสัมผัสได้ด้วยตนเอง ในยุคโบราณกล่าวว่า เมื่อพลังกุณดาลินีขึ้นไปสู่สูงสุดของศีรษะหรือจักระที่เจ็ดแล้ว ในด้านจิตวิญญาณจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่มีจำกัด ซึ่งนั่นราวกับการเชื่อมต่อ ไวไฟ จะนำไปสู่การตระหนักรู้ในตนเอง และสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพลังงาน มีญาณหยั่งรู้ มีสติรู้ที่ได้รับแสงสว่างและปราศจากความคิด ในบางศาสตร์ พลังนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของงูที่ไขว้กันขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง อาจทะลุกลางกระหม่อมขึ้นไปในรูปของเปลวไฟ หรือพญานาคอย่างในรูปของนักบุญที่บรรลุธรรม หรือในรูปของท่านปตัญชลี พระบิดาของโยคะ ซึ่งหมายถึงการบรรลุธรรม หรือการเข้าถึงโยคะ คือการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง ในด้านของกายหยาบ เมื่อพลังกุณฑาลินีตื่นขึ้น จะมีความเมตตากรุณา มีความรักที่ไร้เงื่อนไข มีความปิติสุข อยู่เหนือความคิด อวิชชา ไร้อัตตาตัวตน มีสุขภาพทางอารมณ์และร่างกายที่ยอดเยี่ยม เกิดความสมดุลทั้งกายใจจิต สุขสงบอยู่ภายใน การฝึกสมาธิ โยคะ ลมหายใจ หรือการใช้คลื่นเสียงช่วยอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถช่วยเร่งกระบวนการปลุกพลังกุณฑาลินีให้เร็วขึ้นได้ โดยสิ่งเหล่านี้จะช่วยล้างสิ่งผิดปกติที่อุดตัน หรือปิดกั้นทางเดินของพลังกุณฑาลินี ตามจักระต่างๆให้หลุดออกไป กระบวนการนี้อาจสัมผัสได้ถึงความโปร่งโล่งสบายมากขึ้น อาจสัมผัสได้ถึงศีรษะอุ่นๆ หรือลมเย็นๆแผ่วเบาที่บริเวณปลายนิ้ว ฝ่ามือ ซึ่งนั่นเป็นจุดสะท้อนของพลังงานกุณฑาลินี อย่างไรก็ตาม เป้าหมายของการแสวงหาการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของทุกคน ก็เพื่อที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริง ดังนั้นการปฏิบัติของทุกท่านในแต่ละสายนั้น ถ้าเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะมาจากสายไหน เราล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการเข้าถึงแก่นของสัจธรรมความจริงด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นจงปล่อยวางอัตตาตัวตนลง ไม่ตัดสิน ไม่แบ่งแยก เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะพวกเราล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ครูโซล่าขออวยพรให้ผู้ฟังที่รักทุกท่าน เติบโตทางด้านจิตวิญญาณอย่างมั่งคั่ง มั่นคง ทรงพลังกันทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับฟังค่ะ รักทุกคนค่ะ